น้ำมันพายถูกทำลาย ผมสัมผัสได้
มีคนเอาของฉันไปทำลายเหรอ แล้วฉันจะเป็นอะไรไหม
ถ้าคุณยังมีชีวิต มันทำอะไรคุณไม่ได้ แต่ถ้าคุณตาย กรรมที่เคยทำไว้ ต้องรับผลกรรม
ตายไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ใช้โกงใช้กรรมอะไรฉันไม่สนใจทั้งนั้นอะ ตอนนี้ฉันมีเป้าหมายใหม่แล้ว
อยากได้น้ำมันพายเพิ่มใช่ไหม ผมไม่ทำ
เท่าไหร่ฉันก็จ่ายนะ
มันไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เป้าหมายใหม่ของคุณ ผมขอแนะนำได้ไหม รับรอง ว่าดีกว่าน้ำมันพาย
มหิงสา คุณแบงค์ แบงค์เมาเทน ถ้ามหิงสาเป็นสปอนเซอร์หลัก คุณแบงค์ก็ต้องสั่งให้เราขึ้นร้องเพลงได้ดิ ก็หล่อดี รวยกว่าป๋าอีกมั้ง ชุดนี้ก็ไม่โอ
โอ้โหแม่คุณเป็นชุดที่10แล้วมั้งเนี่ยอะไรฮะไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นั่นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ชอบจะบ่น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 อะไรนักหนาฮะอีลูกช่างบ่น
ก็ฉันไม่ชอบนี่ป้า
แต่แกเป็นแดนเซอร์ไม่ชอบแกก็ต้องใส่แกต้องใส่เหมือนคนอื่นเขาเข้าใจไหม
ก็ฉันไม่อยากใส่ ฉันไม่ได้อยากเป็นแดนเซอร์ ฉันอยากเป็นนักร้อง
โอ้ย ว่าแต่ว่า ทำไมคุณแคนเขาปลดแกวะ เอ๊ะแกทำอะไรไม่ดีไว้หรือเปล่า
บ้าเหรอป้า ใครเขาจะไปทำอะไร
แต่ฉันว่าฉันได้กลิ่นอะไรตุๆนะ
กาแฟมาแล้วจ้า นี่จ้า
โอ้โห นี่ คนขี้เหนียวขี้ตืดอย่างแกนี่นะเลี้ยงกาแฟ เป็นไปได้ยังไงวะ
ไม่ใช่จ้าคุณแบงค์เลี้ยงจ้า
ว่าแล้ว
คุณแบงค์มาเหรอ
เห็นเป็นไฟแวบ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 แว แวบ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 แบบไม่ต้องใช้แอปแวบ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 